ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องการแก้สมการหลักการนะตามในนี้เลยที่พี่สรุปไปฟังเดี๋ยวพี่สรุปให้ ข้อที่หนึ่ง คือหลักการแก้สมการเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบคือโจทย์เนี่ยเวลาข้อสอบออกมีแค่สองแบบเท่านั้นแบบที่หนึ่ง อ่ะพี่ขอเขียนแยกอธิบายฟังแบบที่หนึ่งเนี่ย มันเป็น log a ฐาน b เท่ากับ c แบบที่หนึ่งเนี่ยพี่จะเรียกว่าล็อกข้างเดียว ในกรณีที่น้องน้องเจอล็อกข้างเดียวหรือล็อกฝั่งเดียวนะน้องสามารถปลดล็อกได้โดยการดัน b ที่เป็นตัวฐานเนี่ย ไปยกกำลังได้เราจะได้เป็น a เท่ากับ b ยกกำลัง c คือดัน b ขึ้นไปยก c อ่ะเออมันจะได้ a เท่ากับ b ยกกำลัง c นี่ในกรณีล็อกข้างเดียว ต่อมาแบบที่สอง แบบที่สองคือนี้นะข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยจะเป็นล็อกสองข้าง ล็อกสองข้างเป็นแบบนี้ ข้อที่สอง ถ้าน้องเจอล็อก a ฐาน b ค่ะ แล้วเท่ากับล็อก c ฐาน b แบบนี้นะ ฐาน b ในกรณีข้อที่สองเนี่ยมันเป็นล็อกสองข้างฐานต้องเท่ากันด้วยนะฐานต้องเท่ากันด้วยเราสามารถจับหลังล็อกทำได้เลยเราสามารถจับหลังล็อกเท่ากันได้เลยเราจะได้ a เท่ากับ c ได้เลย แค่นี้แต่ว่า ยังตอบไม่ได้เพราะน้องหาค่า x หรือน้องหาคำตอบมาแล้วเนี่ยยังตอบไม่ได้ตรงนี้สำคัญมากเพราะส่วนใหญ่ที่ผิดกันเนี่ยจะผิดตรงนี้ต้องตรวจคำตอบเสมอน้องไฮไลท์ตามพี่เลยนะต้องตรวจคำตอบเสมอโดยนำคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนหลังล็อกแล้วเช็คว่ามันต้องทำไมมากกว่าศูนย์เพราะเงื่อนไขหลังล็อกเนี่ยมันจะมากกว่าศูนย์เสมอทีนี้ ล็อกเนี่ยในโจทย์ข้อหนึ่งนะล็อกอาจจะมีสองตัวสามตัวหรือสี่ตัวมีกี่ตัวก็ได้น้องต้องเช็คทุกตัว แล้วต้องมากกว่าศูนย์ด้วยถ้ามันจะใช้ได้นะสมมติหลังล็อกมีล็อกมีสี่ตัวน้องต้องเอาค่า x หรือคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนหลังล็อกทั้งสี่ตัวแล้วมันต้องมากกว่าศูนย์แต่ถ้าแทนแล้วมันใช้ไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็คือใช้ไม่ได้เลยถ้าใช้ได้คือต้องใช้ได้ทั้งสี่ตัวเลยโอเคนะนี่คือหลักการ ของแก้สมการ ต่อมามาดูแก้อสมการ แก้อสมการเนี่ยมันคล้ายๆนะพี่เรียกว่ามันคล้ายๆกับแก้สมการแต่ว่ามันจะมีเรื่องฐานนิดนึงอ่าเงื่อนไขมันจะมีตรงเรื่องฐานนิดนึง ข้อที่หนึ่งดูตามนี้นี้กัน log a ฐาน b มากกว่า c ในข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นในกรณีที่เป็นล็อกข้างเดียวถ้าเป็นล็อกข้างเดียวเนี่ยน้องสามารถดัน b ขึ้นไปยกกำลัง c ได้เลยขึ้นไปยก c ได้เลยเราจะได้เป็น a มากกว่า b กำลัง c แต่เครื่องหมายเนี่ยน้องสังเกตนะ log a ฐาน b มากกว่า c ถ้าเครื่องหมายเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือเครื่องหมายเป็นตัวเดิมเนี่ย มันต้องในกรณีที่ฐานทำไม ฐานมากกว่าหนึ่ง แต่กลับกัน ถ้าฐานหรือฐานคือตัว b นะ b เนี่ยคือฐานถ้าฐานมันน้อยกว่าหนึ่งนะ แล้วน้องไปปลดล็อกนะน้องดัน b ไปยกกำลัง c เราจะได้ a น้อยกว่า b กำลัง c หมายความว่าในกรณีที่ฐานเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง ถ้าฐานมันน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยน้องดัน b ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเครื่องหมายจะทำไมน้องต้องกลับเครื่องหมาย น้องต้องกลับเครื่องหมายในกรณีที่ฐานมันน้อยกว่าหนึ่ง ต่อมาดูข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยเป็น log a ฐาน b อันนี้คือในกรณีที่ฐานมากกว่าหนึ่งแล้วนะ น้องจำแค่นี้ฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายเหมือนเดิมฐานน้อยกว่าหนึ่งกลับเครื่องหมายเครื่องหมายตรงข้ามก็ได้หรือกลับเครื่องหมายก็ได้ log a ฐาน b มากกว่า log c ฐาน b สังเกตว่าฐานต้องทำไมกันด้วยฐานต้องเท่ากันแล้วน้องจับหลัง log เนี่ย a กับ c เนี่ยน้องจับหลัง log มาเทียบกันได้เลยอ่ามาเทียบกันได้เลยคือกรณีนี้คือฐานมากกว่าหนึ่งนะเครื่องหมายต้องเหมือนเดิมเห็นปะเราจะได้ a มากกว่า c ต่อมา log a ฐาน b มากกว่า log log c ฐาน b แต่ในกรณีนี้ฐานมันทำไมฐานน้อยกว่าหนึ่งแค่กลับเครื่องหมายเราจะได้ a น้อยกว่า c คือจับหลัง log เนี่ยมาเทียบกันได้เลยแต่แค่กลับเครื่องหมาย ต่อมาสิ่งสำคัญนะต้องตรวจคำตอบโดยการนำคำตอบที่ได้เนี่ยไป intersect intersect ก็คือซ้ำกับหลัง log มากกว่าศูนย์เดี๋ยวต้องไปดูในโจทย์จะเข้าใจมากขึ้นแต่จำหลักการไปก่อน โอเคนะไปดูโจทย์กัน ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยมันบอกว่าให้ x เป็นจำนวนจริงบวกให้ x นะครับเป็นจำนวนจริงบวกน้องขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนจริงบวก ให้ x เป็นจำนวนจริงบวก แสดงว่าค่า x ของเราเนี่ยมันต้องเป็นค่าบวกเท่านั้นที่สอดคล้องกับสมการสามกำลัง ห้า x คูณกับเก้ากำลัง x กำลังสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดถ้าน้องเห็นข้อนี้แสดงว่ามันเป็นเรื่องอะไรเรื่องเลขยกกำลังเรื่องเลขเลขยกกำลังเนี่ยทำอะไรเท่ากันทำฐานให้เท่ากันนะน้องมาดูตัวแรกตัวแรกเนี่ยฐานสามแปลงไม่ได้แหละมันจะเป็นสามค่ะแล้วยกกำลัง ห้า x สาม ยกกำลัง ห้า x แล้วเอามาคูณกับใครเก้ากำลัง x กำลังสอง เก้าต้องแปลงเป็นใครเก้าแปลงเป็นสามกำลังสองน้องจะได้สาม น้องจะได้สาม ยกกำลังสอง x กำลังสองแล้วยี่สิบเจ็ดเนี่ย คือสามกำลังอะไรยี่สิบเจ็ดฝั่งขวาตัวเนี้ยคือสามกำลังสาม อ่าสามกำลังสามน้องมาดูฝั่งซ้ายต่อฝั่งซ้ายเนี่ยฐานมันทำไมกันฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังบวกกันเราจะได้สามยกกำลัง ห้า x บวกกับใครบวกกับ สอง x กำลังสอง ห้า x บวกกับ สอง x กำลังสอง แล้วจับมาเท่ากับสามกำลังสาม นี่ฐานสองข้างทำไมกันฐานสองข้างเนี่ยเท่ากันแล้วเราสามารถจับเลขชี้กำลังเนี่ยมาเท่ากันได้เลยอ่าฝั่งซ้ายเลขชี้กำลังเป็นใคร ห้า x ค่ะแล้วก็บวก สอง x กำลังสองแล้วจับเท่ากับสาม มองออกไหมว่าต้องแยกอะไรแยก factor แต่ต้องเรียงกำลังก่อน เอา สอง x กำลังสองขึ้นก่อน สอง x กำลังสองขึ้นก่อนแล้วตามด้วยบวกอะไรตามด้วยบวก ห้า x ตามด้วยบวก ห้า x ค่ะแล้วค่อยย้ายใครมาลบย้ายสามมาลบแล้วก็ แยกสองวงเล็บ อ่า พี่ช่วยแยก สอง x กับ x ก่อน สอง x ค่ะ แล้วก็ x จับเท่ากับศูนย์ แบบนี้ เสร็จแล้วตัวข้างหลังเนี่ยน้องต้องไปหาว่าใครคูณกันได้ลบสาม อ่า ใครคูณกันได้ลบสามแต่ตัวตรงกลางเนี่ยต้องเป็นบวกอะไรด้วยตัวตรงกลางเนี่ยต้องเป็นบวก ห้าเอ็กซ์ ตรงนี้นะต้องเป็นบวกสาม ส่วนฝั่งเนี้ยต้องเป็นลบหนึ่งวิธีเช็คคือเหมือนเดิมเอาไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้คูณใกล้และรวมกันได้ ห้าเอ็กซ์ คือจบโอเคนะ ต่อมา สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์น้องจับก้อนแรกเท่ากับศูนย์ x เป็นใคร x เป็นหนึ่งส่วนสองก่อน x เป็นหนึ่งส่วนสองก่อนนะในก้อนแรก ต่อมาก้อนที่สอง ก้อนที่สองเนี่ย น้องจับ x บวกสามเท่ากับศูนย์แสดงว่าก้อนที่สอง x จะเป็นลบอะไรลบสาม อ่ะ x จะเป็นลบสาม แต่ข้อนี้ x ที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยน้องสังเกตนะมันใช้ได้แค่ตัวเดียว ตัวที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ย ที่พี่ให้ขีดเส้นใต้ว่า x เป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าลบสามใช้ได้ไหมลบสามใช้ไม่ได้เพราะมันติดลบ น้องต้องเก็บไว้ก่อนว่า x ได้มาแล้วค่ะเป็นหนึ่งส่วนสอง ต่อมาหาค่า y ต่อ y เนี่ยจะเป็นเรื่องล็อกแล้ว โจทย์บอกว่า y เท่ากับล็อกสามฐานสองคูณกับล็อกห้าฐานสี่คูณกับล็อกเจ็ดฐานหกแล้วก็ส่วนด้วยล็อกสามฐานสี่คูณกับล็อกห้าฐานหก คูณกับล็อกเจ็ดฐานแปด y นะฟังพี่ดิปกติแล้วเนี่ยถ้าน้องเจอแบบนี้ อ่ายกตัวอย่างถ้าน้องเจอล็อกสิบหก แล้วก็ ฐานสองแบบนี้แล้วกัน วิธีการเนี่ยให้น้องเปลี่ยนตัวหลังล็อกหลังล็อกเนี่ยสิบหกเปลี่ยนเป็นสองกำลังอะไรเปลี่ยนเป็นสองกำลังสี่น้องจะได้ล็อกสองกำลังสี่ค่ะแล้วก็ฐานสอง เสร็จแล้วเนี่ยให้น้องย้ายสี่ ที่มันยกกำลังหลังล็อกเนี่ยมาข้างหน้า น้องจะได้สี่คูณกับล็อกสองฐานสอง สี่คูณกับล็อกสองฐานสองซึ่งล็อกสองฐานสองก้อนนี้ได้หนึ่งถ้าหลังล็อกกับฐานล็อกเหมือนกันตอบหนึ่งเลยข้อนี้ตอบสี่ แสดงว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องทำหลังล็อกกับฐานล็อกให้มันเหมือนกันให้มันเป็นตัวเดียวกันมันจะได้ตอบหนึ่งใช่ไหมทั้งก้อนเนี่ยมันจะได้เป็นหนึ่ง แต่ y เนี่ยทำไม่ได้น้องสังเกตไหม ล็อกสามฐานสองดูก้อนแรกก่อนนะล็อกสามฐานสองเราทำให้หลังล็อกกับฐานล็อกเท่ากันได้ไหมไม่ได้คือสามกับสองทั้งสองตัวเนี้ยมันเป็นอย่างต่ำแล้วถ้ามันทำให้หลังล็อกกับฐานล็อกเท่ากันไม่ได้นะน้องต้องใช้สมบัติข้อนี้ อ่าน้องใช้น้องต้องใช้สมบัติข้อนี้ ที่เป็นล็อก A ฐาน B ถ้าทำให้หลังล็อกกับฐานล็อกเท่ากันไม่ได้นะน้องต้องจับแยกออกจากกัน จะเป็นล็อก A ส่วนด้วยล็อก B แบบเนี้ยอ่าถ้าทำให้หลังล็อกกับฐานล็อกเท่ากันไม่ได้น้องต้องจับมันแยกออกจากกันเราจะได้ล็อก A ส่วนด้วยล็อก B แสดงว่า y เนี่ยต้องทำแบบนี้เพราะเราทำให้หลังล็อกกับฐานล็อกเนี่ยมันเท่ากันไม่ได้งั้นมาดู y กัน เก็บค่า x ไว้ก่อนนะ x เป็นหนึ่งส่วนสอง y เนี่ย y โจทย์บอกว่ายังไง y โจทย์บอกว่ามันเป็นล็อกสามฐานสองงั้นพี่แปลงเป็นล็อกสามส่วนล็อกสองเลยนะอ่าน้องมาดู y y y นะฮะโอเค y เนี่ยงั้นพี่แปลงเป็น log สาม ส่วนด้วย log สองเลย อ่ะต่อมา ต่อมาเนี่ยอีกก้อนหนึ่งก็เป็นใคร log ห้าส่วนด้วย log สี่เพราะเราทำให้หลัง log กับฐาน log เท่ากันไม่ได้ก็คูณเลย log ห้าค่ะ ส่วนด้วย log สี่ อ่ะ log ห้าค่ะส่วนด้วย log สี่ ต่อมาอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็น log เจ็ดส่วนด้วย log หก log เจ็ดค่ะ ส่วนด้วย log หก ทีนี้น้องมาดูตัวส่วน พี่ยกตัวอย่างแบบนี้นะสมมุติว่า ถ้าน้องเจอห้าส่วนเจ็ด ห้าส่วนเจ็ดแล้วมันส่วนด้วยสองส่วนสาม ส่วนตัวเนี้ยที่ยาวๆเนี่ยมันหมายถึงหารถ้าน้องเจอแบบนี้ให้น้องเปลี่ยนตัวหารเนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไรเป็นเครื่องหมายคูณเราจะได้ห้าส่วนเจ็ดแล้วคูณกับใครพอเราเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บเศษกับส่วนต้องทำไมกันสลับกันตอนแรกเป็นสองส่วนสามต้องสลับเป็นสามส่วนสอง นี่คือวิธีการทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย มาดูนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเลยอ่า ข้อนี้ น้องไปดูตัวส่วนตัวส่วนเนี่ยมันเป็น log สามส่วนด้วย log สี่ log สามส่วนด้วย log สี่ใช่ไหมพอน้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นคูณปุ๊บเศษกับส่วนต้องทำไมกันสลับกันมันจะเป็น log สี่ส่วนด้วย log สาม คือสลับหมดเลยอ่า log สี่ส่วนด้วย log สาม log สี่ส่วนด้วย log สามค่ะ อีกก้อนหนึ่งตัวส่วนเนี่ยเป็น log ห้าส่วนด้วย log หกให้น้องสลับเป็น log หกส่วนอะไร log หกส่วนด้วย log ห้าเพราะเราเปลี่ยนหารเป็นคูณไง log หกส่วนในส่วนใน log ห้าต่อมาอีกก้อนหนึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็น log เจ็ดส่วนใน log แปดพอเราเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บก็ต้องเป็น log แปด ส่วนด้วย log เจ็ด เสร็จแล้วน้องจะเห็นว่ามันตัดกันได้ ดูนะตัวแรกที่ตัด log สามกับ log สาม log ห้าตัดไหม log ห้าก็ตัด log ห้ากับ log ห้า log เจ็ดอะ log เจ็ดก็ตัด log สี่อีก log ใครอีก log หกอีก หมดยังหมดแล้วแสดงว่า y เนี่ยเหลือ log แค่สองตัวตัวเศษเป็น log แปด y นะคะตัวเศษเนี่ยมันจะเป็น log แปด ตัวส่วนเนี่ยมันจะเป็น log สอง แล้ว log แปดเนี่ยให้น้องเปลี่ยนแปดเป็นสองกำลังอะไรแปดตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นสองกำลังสาม น้องจะได้ log สอง กำลังสามแล้วสามเนี่ยที่มันเป็นเลขชี้กำลังหลัง log เนี่ยน้องสามารถย้ายมาตบมาข้างหน้าได้ค่ะ อันนี้พี่ทำเฉพาะตัวเศษก่อนนะน้องจะเป็นสามคูณกับ log สอง แต่ว่าเรามีตัวส่วนด้วยตัวส่วนคือ log อะไร ตัวส่วนคือ log สองน้องค่อยเอาตัวส่วนมาใส่อีกทีหนึ่งแล้ว log สองจะทำไมกัน log สองจะตัดกัน แสดงว่าเหลือแค่ใครเหลือแค่สาม เหลือแค่สามนะสรุป y ตอบใครเลย y เนี่ยน้องตอบสามได้เลย แล้วน้องไปดูคำถามนะ คำถามในข้อนี้มันถาม x ยกกำลัง y อ่า x ยกกำลัง y ค่ะ ซึ่ง x เนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วนอะไร x เป็นหนึ่งส่วนสองนะที่เราหามาแล้วเมื่อกี้เป็นหนึ่งส่วนสองแล้ว y คือใคร y คือสาม ซึ่งถ้าเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสามเนี่ยมันจะตอบหนึ่งส่วนแปด มันจะตอบหนึ่งส่วนแปดทันที โอเคไหมเดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่สอง ในข้อที่สองเนี่ย น้องขีดคำว่ารากเริ่มต้นเลยนะขีดคำว่าราก มีน้องส่วนใหญ่เนี่ยชอบสับสนพี่คะคำว่ารากเนี่ยใช่รูทหรือเปล่า จริงๆคำว่ารากอย่างเดียวนะฟังพี่ก่อนคำว่ารากอย่างเดียวนะหมายความว่าคำตอบรากอย่างเดียวเนี่ยน้องขีดไปเลยว่ารากอย่างเดียวเนี่ยคือคำตอบ อ่ะรากอย่างเดียวนะคะคือคำตอบ รากอย่างเดียวคือคำตอบค่ะอ่า แต่ถ้ามันหมายความว่ารากที่สอง ถ้ามันมันมันจะหมายความว่า root นะ square root เนี่ยมันต้องบอกว่ารากที่สองต้องใช้คำนี้ รากที่สอง อ่ารากที่สองแบบนี้มันจะหมายถึง root แต่ถ้ารากอย่างเดียวคือคำตอบแสดงว่าข้อนี้เขาถามว่ารากที่มีค่าน้อยที่สุด คำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดอ่าน้องไฮไลท์คำนี้คำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดแสดงว่าโจทย์ต้องการค่า x ที่ทำไมที่สุดน้อยที่สุดน้องมาดูสมการที่โจทย์ให้ สมการที่โจทย์ให้เนี่ยเป็นสองยกกำลัง log x ลบสองคูณกับสองยกกำลัง log x ลบสามเท่ากับสองยกกำลังสองให้น้องดูฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายเนี่ย มันคือเลขฐานอะไรฐานสองใช่ไหมมันคือฐานสองฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังทำไมได้บวกกันได้เลยน้องรวมก่อนอ่ารวมก่อนมันจะเป็นสองยกกำลัง log x ลบสอง เลขชี้กำลังต้องบวกกันบวกกับ log x ลบสาม แล้วน้องจับมาเท่ากับ สองยกกำลัง log สอง แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว เราเนี่ยน้องสังเกตว่าสองข้างฐานมันทำไมกันแล้วฐานมันเท่ากันทั้งสองข้างแล้วน้องสามารถจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็น log x ลบสอง แล้วก็บวกกับ log x ลบสาม แล้วน้องจับมาเท่ากับ log สอง อ่าน้องจับมาเท่ากับ log สอง ทีนี้ให้น้องดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือสมบัติ log บวกข้างหลังทำไม log บวกข้างหลังคูณเพราะฐานเท่ากันแล้วฐานไม่มีฐานคือฐานอะไรนะไม่มีฐานคือฐานสิบน้องรวบเป็น log ก้อนเดียวเลย log x ลบสองกับ x ลบสามทำไมกันฮะคูณกันนะอ่า log บวกข้างหลังคูณ จดตามพี่เลย log บวกข้างหลังคูณค่ะ แล้วเท่ากับ log สอง น้องจับหลัง log คูณกัน x เจอ x เนี่ยมันจะเป็น x กำลังสองน้องจะได้ log น้องจะได้ log ค่ะ x กำลังสอง x เจอลบสามเป็นลบ สาม x ลบสองเจอ x เป็นลบ สอง x ลบ สาม x ลบ สอง x มันจะเป็นลบ ห้า x พี่คูณทีเดียวเลยนะเสร็จแล้วเอาลบสองมาคูณลบสามเป็นบวกหก อ่าพอลบลบได้บวกค่ะ เป็นบวกหก แล้วเอาเท่ากับใครเท่ากับ log สอง ทีนี้มันเป็น log กี่ข้างมันเป็น log สองข้างถ้าน้องเจอ log สองข้างเนี่ยน้องสามารถจับหลัง log ทำไมกันได้เลยน้องสามารถจับหลัง log เนี่ยมาเท่ากันได้เลย ตัวนี้นะน้องสามารถจับตัวที่อยู่หลัง log เนี่ยมาเท่ากันได้เลยตัวนี้ พี่มาเขียนอีกฝั่งนะ โอเค ฝั่งซ้ายจะเป็น x กำลังสอง ฝั่งซ้ายนะมันจะเป็น x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นเลขสอง ให้น้องย้ายสองมาลบหกแล้วก็แยก factor คือแยกสองวงเล็บเลย เราจะได้ x กำลังสองค่ะลบ ห้า x แล้วก็บวกสี่เท่ากับศูนย์ น้องก็แยกเป็น x ลบสี่กับ x ลบหนึ่ง น้องแยกเป็น x ลบสี่นะคะแล้วก็ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วค่า x ที่น้องได้เนี่ยมันจะมีสองค่า x จะเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสี่ แล้วข้อนี้นะ ข้อนี้น้องไปดูคำถามเลย โจทย์ถามว่ารากที่มีค่าน้อยที่สุดหมายความว่าคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดตอบใครเลยตอบหนึ่งเลยอ่าตอบหนึ่งเลยเพราะหนึ่งมันน้อยกว่าใครหนึ่งมันน้อยกว่าสี่ ถ้าน้องตอบแบบเนี้ยผิด เพราะมีหลายคนนำผิด ก็มีคนถามว่าพี่คะทำไมตอบผิดอะทำไมถึงผิดได้ก็ในเมื่อหนึ่งมันน้อยกว่าสี่ ข้อนี้มันคือเรื่องสมการล็อกเรื่องสมการล็อกพี่ย้ำย้ำไปแล้วที่เป็นดอกจันอะต้องทำไมด้วย ต้องตรวจคำตอบด้วยทุกข้อนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเรื่องล็อกมันออกเนี่ยมันจะออกเป็นเติมคำมันจะออกเป็นเติมคำเพราะกันเด็กลืมตรวจคำตอบข้อนี้น้องต้องตรวจคำตอบก่อนตรวจคำตอบโดยการนำค่า x ที่ได้เนี่ยไปแทนหลังล็อกหลังล็อกที่ติดตัวแปร x มีมีกี่ตัวมีสองตัวนะ log x ลบสองกับ log x ลบอะไร log x ลบสามต้องตรวจคำตอบก่อน อ่ะตัวแรกคือใครคะตัวแรกคือหนึ่ง งั้นพี่ตรวจข้อแรกก่อน อ่าตรวจตัวแรกก่อนตรวจตัวแรกก่อนนำ x เท่ากับหนึ่งไปแทนที่ไหนไปแทนหลังล็อกเลย น้องดูนะ หลังล็อกตัวแรกก็ใช้ไม่ได้แล้ว หนึ่งลบสองติดลบอะไรติดลบหนึ่งน้องต้องนำค่า x ที่ได้ไปตรวจคำตอบที่หลังล็อกแล้วหลังล็อกต้องทำไมหลังล็อกเนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์นะ หลังล็อกเนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์ ถ้าตัวแรกเช็คแล้วไม่ได้คือใช้ไม่ได้เลยถ้าใช้ได้ต้องใช้ได้ทุกตัวข้อนี้มีกี่ตัวหลังล็อกมีสองตัวต่อมา x เท่ากับใครอันนี้ค่าทิ้งเลย ต่อมา x เท่ากับสี่ ให้น้องเอา x เท่ากับสี่เนี่ยไปแทน สี่ลบสองได้สองเราต้องการเช็คแค่ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะเป็นบวกก้อนแรกใช้ได้ไหมก้อนแรกใช้ได้น้องมาดูก้อนที่สองเอา x ไปลบสามเอาสี่ไปลบสามนะสี่ลบสามได้หนึ่งหลักล็อกมากกว่าศูนย์ใช้ได้ไหมใช้ได้แบบนี้ถ้ามันใช้ได้ทั้งสองตัวนะคือใช้ได้เลยข้อนี้ตอบ x เท่ากับสี่เลยค่ะ ระวังนะข้อนี้ถึงแม้ว่ามันถามคำตอบที่น้อยที่สุดมันไม่จำเป็นว่าต้องตอบตัวที่น้อยที่สุดน้องต้องตรวจคำตอบก่อนเสมอดอกจันไว้เลยค่ะต้องตรวจคำตอบก่อนเสมอแสดงว่าข้อนี้ตอบ x เท่ากับสี่